สวัสดีจ้า มื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บ แซ่บไม่แซ่บดูจากสีปากนะจ้า สโลแกนของเล็กเองจ้า มาจ้า มาจ้า มื้อนี้เล็กพามากินตำถาดเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้ขอบรรยายคลิปเป็นภาษาอีสานคือเก่าคือเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือแซ่บเหมือนเดิม แซ่บกว่าเดิม <laughs> ไม่ได้มาอัดคลิปนานจ้าทุกคน มาจ้า มาจ้า มีพี่ FC เรียกร้องมาให้กินส้มตำแน่ ได้เลยจ้า ต่อไปคงอาจสิได้พากย์เสียงเป็นภาษาอีสานเด้อค่ะทุกคน เบิ่งลักษณะแบบว่า พี่ FC มักหลายภาษาอีสาน <laughs> มาจ้ะ ตำถาดเด้อค่ะ ปีกไก่ย่าง ส้มตำเผ็ดๆ แกล้มหน่อไม้ต้มจ้า ส่งตรงจากกาฬสินธุ์เช่นเคย แล้วก็มีปูนำเด้อค่ะ ปูนาต้ม ขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มค่ะ เนี่ย ลวกเอง ขนมจีนอบแห้ง หิวเมื่อไหร่ก็เอามาฉีกต้ม แล้วก็มีผักแกล้มนะคะ มีบักเขือ แล้วก็มียอดผักเกษตรบ้านเฮาไหมคะเนี่ย พอดีไปตลาดได้มา มีหมูยอ แล้วก็หอยเชอรี่จ้า มาจ้ะ ตำบักหุ่งคุยนำกันโลดค่ะพี่น้อง เผ็ดครับ เลือกกินส้มตำหลายมื้อแล้วค่ะ บ่ว่างเลย อันนี้ได้เฮ็ดเป็นตำถาดเด้อค่ะ มะเขือ แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งนาจ้ะ อาจสิสีบ่สดปานใด <laughs> เอาไว้ในตู้เย็นหลายมื้อ นี่ค่ะ ยอดกฐินบ้านเฮา ตุ้ยคำใหญ่ๆ เลยค่ะทุกคน มาค่ะ อุ่นเนาะ อันนี้เรียกต้มเนาะ แซ่บทุกอย่าง หรือว่าหิวก็บ่รู้ค่ะ ปีกไก่ย่างหอมๆ ค่ะทุกคน ใหญ่ส่ำหน้า ขาดข้าวเหนียว พอดีบ่ได้นึ่งค่ะ หิวนึ่งบ่ทัน <laughs>